ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะกันนะคะ วันนี้ เราไม่ได้มาถ่ายคลิปอะไรนะคะ เราจะมาบอกว่า เราเนี่ย เราจะเว้นวันถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่า เว้นไว้มันจะมีเรียนออนไลน์อะค่ะ ก็เลยไม่ค่อยว่างถ่ายคลิป ที่ไม่ค่อยถ่ายคลิปนะคะ ก็ไม่ว่างแหละ เออ คือเราจะมาบอกว่าเราจะ เออ เราจะมาบอกว่าไม่รู้ เออ คือเราจะมาบอกวัน เนาะ เราจะมาบอกวัน ว่าเราจะถ่ายคลิปวันไหน เราจะเรียนอะไร เอ้ยไม่ใช่ เราจะทำอะไรบ้าง นะ คือ เรา เรามีเรียนออนไลน์นะ แล้วก็มีเรียน โอ้ เสียงรถ รำคาญว่ะ เออ แล้วก็มี เรียนออนไลน์ มีเรียน มีแบบ ต้องทำงานนะคะ เพราะว่า ชีวิตประจำเรา ก็รู้สึกว่าก็ เออ เออ ก็ไม่ดีอยู่แล้วนะ ชีวิตประจำเราก็ไม่ดี ชีวิตประจำวันเราก็ ขาดแคลนไปเยอะแล้วนะ คือเรา เราจะ ถ่ายคลิปวัน จันทร์วันพุธวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ คือห้าวันไหนที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนั่นแหละ ไม่ว่างหรือเรียนออนไลน์ ที่จริงเรียนออนไลน์วัน วัน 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 วันจะโอ้ย วันจันทร์วันอังคารวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์ เราจะเรียนแค่วันนี้ ออนไลน์นะ แล้ว คือถ้าเราไม่ว่างถ่ายคลิปวันจันทร์กับวันพุธเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเราก็คือเราเรียน ไม่ทันนะ เราก็เราไม่ได้ถ่ายคลิป แต่ว่าวันเสาร์กับวันอาทิตย์ถ่ายแน่นอน เออ โอเค ก็จะเป็นบางครั้งนะ ที่เราจะ เล่นกับ เออ ไม่ใช่ดิ เออ จะได้มีแขกรับเชิญแค่บางครั้งนะ อย่างเช่น เพื่อนบอกว่า โอ๊ย สะอึกเลยละ ขอกินน้ำก่อน อ่า อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย โอเค หายละ หายสะอึกละ เก็บแก้วก่อน อ่า เรากลับมาต่อนะคะ เราจะมา คือเราจะจะทำคลิปแบบนี้นะคะกาชาไลท์สอง เราจะ ถ่ายคลิปแบบวาดรูป แบบวาดรูปแบบของจริงเลยค่ะ สามเลย เราจะถ่ายคลิปวาดรูปในโทรศัพท์ค่ะ เป็นเกม สี่ เราจะ ทำคลิปเคลื่อนไหววาดรูปอะไรอย่างนี้ หรือ สี่นะคะ ไม่แน่ใจนะคะ เราอาจจะ สี่ เอาเอาใหม่ หนึ่ง เราถ่ายคลิปกาชาไลฟ์แบบนี้นะคะ กาชาขับ พูดผิด โอเค สอง เราจะ ถ่ายคลิปวาดรูปชีวิตจริง สาม เราจะ ถ่ายคลิปวาดรูป ในเกมนะคะ สี่ เราจะมาเล่นเกมนะคะ พวก เออ พวกเออ พวกแบบ แต่งตัว แต่งตัวเล่นในกาชาไลท์ หรือกาชาขับ แล้วก็ เล่นเกม Among Us เล่นเกม Blockman Go เล่นเกม Mini World เล่นเกม Minecraft อะไรประมาณนี้ค่ะ ห้า เอ่อ น่าจะถ่ายคลิปแบบรีวิวบ้านนะคะ แต่ไม่ได้ คือแบบ ห้าม เออ เราไม่รีวิวบ้านดีกว่า เรา เราคิดว่าเราจะ เราจะมีแขกรับเชิญนะคะ แค่บางวันนะคะ ถ้าเพื่อนอยากอยากถ่ายคลิปอีกเราก็จะจัดให้นะคะ เออ ส่วนเราอะ ชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันก็เรียนออนไลน์ ทำงาน ไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็ มีทำงาน เออ แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็ทำการบ้าน แล้วก็ เออ ทำนู่นนี่แหละค่ะ คือเราจะไม่ค่อยว่างนะคะ เราจะบอกอย่างนี้แหละ เราจะถ่ายคลิปเฉพาะวันจันทร์ วันพุธ วันเสาร์ วันอาทิตย์ ถ้าเราไม่ว่าง เราคือเรา เราลืมถ่ายหรือไม่ก็ หรือลืมถ่าย หรือไม่ก็ไม่ว่าง หรือไม่ก็ เรียนออนไลน์นะคะ ไอเรียนออนไลน์เนี่ย วันจันทร์ วัน เอ้ยไม่ใช่ ไอเรียนออนไลน์เนี่ย วันเสาร์กับวันอาทิตย์ไม่มีแน่นอนค่ะ แต่ว่าเราจะ เราบางทีเราก็อาจจะลืมถ่ายคลิป บางทีเราอาจจะ ก็อาจจะ ไม่ว่างนะคะ บางทีเราอาจจะก็จะ อ่า ก็จะอาจจะเล่นเพื่อกับเพื่อนเพลินไปหน่อย ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ว่างจริงๆนะคะ แล้วก็มาบอกแค่นี้ค่ะ บาย